เลือกเลยครับเล่นตัวอะไร
จัดไปนะเพื่อน
เออเดี๋ยวผมเล่นมวยให้ละกันนะ ผมเล่นกลางให้ เจ็บคอเลย
จัดไปครับเพื่อน
ว้าวอยากเป็นนักมวยอ่ะ
มึงป่านะเพื่อน
จัดไปเฮ้ยเลือกทีม
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
ไอ้บ๊อบแบกอ่ะ ไอ้บ๊อบแบกป่า โอ้โหย
บอกมึงไหวป่ะเพื่อน
บ๊อบ บ๊อบไหวเปล่าเพื่อน
อ้าว ไปว่ะ ได้ยิน
ไว้ใจครับไว้ใจเพื่อนไว้ใจเพื่อนเนาะใช่ไหมไว้ไว้ใจเพื่อน
โอเคครับเพื่อน
ไว้ใจครับซานิด
ไหวก็ไหว
ซานิดเพื่อนซานิดตัวนี้น่าจะตึงน่าดูนะเพื่อนซานิดตัวนี้น่าจะโหดน่าดู
มึงงามขึ้นมาหากูนะ
อ้าวไอ้เหี้ยบอทไอ้สัตว์ <laughs> จบเลยมึงอัด
ไอ้เหี้ยเจอแต่บอทเลย
มึงก็บอกกูตาเน็ต
เฮ้ยเพื่อนมึงต้องเข้าป่านะเพื่อนเออสวยสวยสวย
ขึ้นมา
บ๊อบเดอะแบกว่ะโห
โอ้กูพูดจนกูลืม
เอ้ย เจอทูเลนว่ะ
เดี๋ยวไปช่วย
เออเออทูเลนทูเลน เฮ้ยมันหมุนมันหมุนว่ะเพื่อนมันหมุนเลย ต่อยเข้าป้อมแม่งเลยอ่ะนี่แน่มาดีมาดี หลบก่อนครับจังหวะนี้ต่อยครับโอ้โหต่อยอีกทีนึงเข้าป้อมเฉยโอ้โหกูต่อยมันเข้าป้อม เอ้ยเออ เออ ตาย first blood สวย กูตึงมาเพื่อนกูตึงไหม ยีล่างไม่น่าไหวอ่ะ
ตึงครับ
โอ้ล่างไม่น่าไหวเดี๋ยวผมไปล่างก่อนนะครับพี่ไอ้บ้าเฮ้ยช้างช้างจะตายแล้วช้างจะตายแล้วมา
เอ้า
ยกทีนึงกูยกอะไรวะ กูต่อยอะไรเมื่อกี้นี่โอ้ตาย ช้างไม่ตายด้วยซาเอ้ยโอ้โหแม่ง ได้ไปได้ไปได้ไปได้
บ๊อบมึงไป
ช้างไอ้ช้างไอ้ช้าง
ไหน
ช้างเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บ๊อบมึงอย่ามาแย่งกู
เอ้ยจะตายกระโดด ไอ้เหี้ยกูโดนลาวิวกูโดนลาวิวกูจะตาย
ไอ้ห่านี่ กูบอกให้มึงลงป่ามึงจะมาแย่งกูทำไม ไป
เฮ้ยซานิดไม่เข้าป่าแล้วเพื่อน
ไปหลบไป
ซานิดมึงต้องมึงต้องตีคีบซานิดมึงต้องตีคีบป่าไว้เพื่อน
หลบไป ไป ไป
มึงเป็นป่าไงมึงเอามึงเอาพันดิต
ไป ไอ้บ๊อบ
เอ้ยมึงมึงต้องมึงต้องเข้าป่าไปเพื่อนมึงมึงตัวแบกของทีมนะ late game อะมึงตัวแบกของทีมเลย
ไม่เอา มามา
อันนี้นี่เพื่อนสองคนนี้ไว้ใจมึงเลยนะเนี่ยที่มึงเล่นปล่อยให้มึงเล่นป่าเลยนะเนี่ย
โอ้
ตายซะ
บ้าบอ
ตายไอ้เหี้ยเอ้ยช้างเอาไปเฉย ไหวเปล่าครับพี่เดี๋ยวผมไปช่วยนะครับกลางอ่ะเอ้ยไม่ใช่ดีบนอ่ะ เอาเรียวะอยู่เปล่าสองโอ้ยสองหนึ่งชิวๆเอ้ยเอา dark เอา dark เอา dark มาเพื่อนเพื่อนเอา dark เอา dark เอา dark เปิดแล้วเดี๋ยวกูเปิดให้เปิดให้อ่ะเปิดแล้ว ไหนตีตี เอากูให้มาเอา dark อยู่ไหนไหมเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟาร์มไปฟาร์มไปเพื่อน ไว้ใจครับไว้ใจเพื่อน
บทจะพับ
โอ้โหโดนตี เออสวย ไอ้เพื่อน ทุเรนไปแล้ว ตายอุ้ยสี่มาพอดีเลยครับจังหวะนี้ฟิก อุ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยเอาลินดิสอยู่ป่ะเพื่อนกูไม่ช่วยแล้วกูไม่ช่วยแล้วกูไม่ช่วยแล้วไหวไหมไหวไหมอุ้ยเอาไหวว่ะเฮ้ยเฮียทำไปเล่นไปบ๊อบเอาอยู่นะบ๊อบบ๊อบสนิทเปล่าจำบ๊อบได้ป่ะบ๊อบเคยเล่นเกมอะไรวะบ๊อบเราเล่นเกมอะไรนะเราเล่นเกมอะไรวะตอนนั้นไออินาซุมะใช่ไหมเออใช่เราเล่นอินาซุมะด้วยกันไอ้ช้างช้างอู้ต่อยไม่โดนไอ้ไอ้เอ้ยโอ้ยเอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก ไปไปยกครับปาดไปนู่นเลยต่อยแตกไม่แตกเฮียเออนี่แหละแตกเป็นไงล่ะเอาเอาเอาโทรศัพท์กูค้างเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยจะตายกูจะตายกูจะตายกูนี้แล้วกูนี้แล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยกลับบ้านก่อนแล้วป่าเราป่าเราอยู่ไหนหรอป่าเราอะป่าเราเขากากเหรอ
ตาม
โอ้ป่าเราเขากากวะไหวบ้าอู้แตกเรียบร้อยครับโอ้โหสวยสวยสวย
ป่ากูให้ไฟฟ้าแม่มึงมายืนยืน
เฮ้ยป่ามึงมึงตีพวกคลิปไอ้ที่อยู่ในป่าไอ้ทีน้ำเงินตัวเล็กๆตัวอะไรเงี้ยเออนั่นแหละจัดไปกูยกมันเองยกครับยกยกช้างแล้วก็เกรดมาในป้อมซัดครับจังหวะนี้โอ้โหต่อยเรียบร้อยครับตายเฮ้ยเออเบลล่าเฮ้ยมวยมวยเล่นแล้วเออนั่นแหละเพื่อนเข้าป่าเลยครับเข้าป่าเลยเพื่อนเดี๋ยวกลางกูจัดเองมึงจัดเลยนั่นแหละถ้ามึงเกิดแล้วมึงค่อยจัดกับกูเออเออตายซะตายซะอุ้ยต่อยไม่โดนเออฟิกเอ้ยไม่ใช่ดิกูใส่หาไปเลยปอมเลยอาฟูขอเลือดนะครับ thank you อาฟูไปครับจังหวะนี้เราได้เลือดแล้วไปเลยเลยเลยเอาบอลบ้าเพื่อนเอาบอลบ้าเอ้ยจะเอเร็วมาโดนโดนโดนยกอยู่ยกอยู่ยกกวาดมาแล้วกวาดมาแล้วสวยต่อยสวยจัดไปคอมโบเดียวแตกเลยครับตอนนี้มวยแผงฤทธิ์แล้วจังหวะนี้ใช่ไหมเพื่อน
เฮ้ยอาบน้ำเหรอ
ไปเฮ้ยเฮ้ยทูเลสทูเลส
ตายมึงไอ้สัตว์
เอาเฮ้ยอะไรอะไรเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้เสียงอะไรเหรอเพื่อน
ว้าว
โอ้ย
เดี๋ยว
ฮะ
อาฟูเมื่อกี้เสียงอะไรเหรออาฟู
เหมือนเลย
อาฟูเสียงอะไรเมื่อกี้เออคือเลือดนิดเดียวกูถึงใช้กับอันติเลยเหรอวะมาดิไอ้ช้างยกทีหนึ่งครับลาวิวลาวิวเฮ้ยกูสู้ลาวิวไม่ได้เฮ้ยตาย triple kill โอ้โหมาดิซ่ารู้จักแรดน้อยไปแล้วเฮ้ยกูตายไอ้เหี้ย
ตีป้อมนะตีป้อมด้วย เอ้า
อ้าว
เอียงติด
กูโดนกูโดนทูลินแตก
ตี
เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับโอ้โหลิกเตอร์แม่งโคตรโหดอ่ะโอ้โหทำเป็นเล่นไปไปครับเดี๋ยว
อย่าเคนะไม่ได้
มวยมาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห double kill double kill ครับโอ้โหโหดจริงๆเลยมาจังหวะนี้เฮ้ยเลดิสมาเลดิสมา
ช่วยช่วยช่วยไปป้อมไปป้อมสั้น
<laughs> เอ้ยแข็ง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 เอาดิเอาดิเอ้ยเอาได้เปล่าได้เปล่าเอ้ยเอ้ยได้ได้ ปิ้ว
เฮ้ย
ปิ้วไปครับไปไปไปเดี๋ยวไปโบกด้วยน้องเดี๋ยวพี่ไปโบกด้วยปงป้อมไม่สนใจแล้วตอนนี้ขอโบกอย่างเดียวครับ
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยมึงไปบอกเขาทำไมวะ มึงกล้าขนาดนั้นเหรอ
<laughs>
เฮ้ยระดับผมแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยตายหมดเลย
เอ้ย ไปดู
กูจัดเก็บหมดครับจังหวะนี้เก็บหมด
อะไร
เก็บหมดเพื่อนบอกเลยกูเก็บหมดอีกตัวอยู่ไหน อีกตัวหายเฮ้ยอีกตัวไปไหนปะ
กูไม่มีดำอย่างนี้
ไอ้ช้างไปไหนวะเมื่อกี้ ช้างฝั่งมันอ่ะโอ้โหแม่งเออจะเก็บสามสักหน่อยเมื่อกี้ ตอนนี้ได้ป้อมกลางนะได้ป้อมกลางครับได้ป้อมกลางมา
กูได้หิวไปหน่อย
ตายเลยพวกเราสามคนนี่ตายใช่ไหมเนี่ย ไอ้สามคิวนี่ข้างบนนี่
อืม
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยสวยไอ้บ๊อบแม่ง triple kill โอ้โห triple kill เลยเหรอ เฮ้ยกูแตก กูแตกไปสองละจ้า
เอาชักหน้ากับชักหน้าเว้ย
ตีกันไม่ตีกันไม่เข้ามา
มูตีกันเหี้ยตีกันไม่เข้า
ลิกเตอร์ครับจังหวะนี้โอ้โหไปครับลิกเตอร์ทันเดอร์เบิร์ดมาครับทูเลนโอ้โหชักหน้ายังแข็งอยู่ตอนนี้แรดพระเอกกำลังมาพระเอก
แข่ง
พระเอกมาแล้ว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 
กู
ดันเขาป้อมแม่งเลยพระเอกมาแล้ว นี่ได้หนึ่งตัว
กูไม่ไหว
flicker ด้วยปั๊บต่อยต่อยแตกอืม เอซานิดแม่งแย่งลาดไป <laughs> กี่วะอุซานิดแม่งฆ่าไปแปดละสุดแล้ววะ มาครับจังหวะนี้โอ้โห เฮ้ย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 ชักหน้าไอ้นี่แข็ง ยกทีหนึ่งโอ้โหมันก็ยกคีบไอ้เฮ้ย แต่หลบก่อนครับหลบก่อนจังหวะนี้ เออแรงอยู่นะไอ้จ้าเป็นไงล่ะอ๋อค้างค้าง
เหี้ยแรง
ตาย
กูจะ
อืมแรงแรง ทุเรนมาทุเรนเฮ้ยช่วยด้วยเอ้ยบอบบังให้กูเกือบ ตาย
อุ้ย
มาครับเฮ้ยมันกลับเลยกลับเลยเพื่อนกลับเลย
กูกูเตะ กูกูเตะ
save ไว้ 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 save ไว้
นี่
เอาจังหวะนี้ครับโอ้โห ต่อยลาวิวครับป้อมแตกครับโอ้โหเรียบร้อย อ้าวยังเหรอแตกแล้วแตกแล้ว เหี้ยตานี้ชิวจัดอะเฮ้ย
อีกแล้วครับ
เรียบร้อยครับ victory สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆครับโอ้ยไว้ใจบ๊อบเลยเลยบ๊อบป่าเลยโอ้โห
ยอดครับ
ไว้ใจได้เลย
ป่าเหี้ยอะไรไม่เข้าป่า
ได้ได้เลยนะ
<laughs> ป่าไม่เข้าป่า <laughs> สุดเลย <laughs> ไปครับโอ้โหและได้ เอ็ม วี พี เฉยครับโอ้โห มีมวยไทยครับมวยไทยเอ้ยอันนี้ไม่ใช่มวยไทยนี่มวยซูลูครับมวยป่า
ป่า เข้า
เขาเรียกว่ามวยป่าครับ
ป่า
มวยป่าไง
มวย
กดไลค์ให้ทุกคนเลยครับเล่นเก่งมากครับ
เอาซาดิสมาไม่ป่าไอ้สัตว์สึกเดินเลย มึงเอาสกิลป่ามาทำเหี้ยอะไร กูไม่เข้าใจ
เดี๋ยวกูเปลี่ยนตัวก็ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงดู
โอ้ย
มึงดูลาวิวเดี๋ยวศูนย์ศูนย์สองไอ้มาเพื่ออะไรเนี่ยอ่า
สรุปแม่งให้เมดเบรก เข้าใจเหรอ
<laughs> โอ้ยให้เบสแปลกแล้วเนี่ยเอาบอกลาบอกลาเพื่อนๆหน่อยเพื่อนบ๊อบบี้
ว่า
บอกลาเพื่อนๆหน่อยครับ
subscribe เพื่อนผมด้วยนะครับ
เออเย้ thank you ครับ thank you ครับ จุ๊บจุ๊บ
ผู้ชายร้องไห้แทบ crazy เธอมาทำให้ฉันหัวร้อนไม่เคย